ย่าพาทำอะไรเนาะ
จี้ข้าวจี้ อยากข้าวจี้ ท่าไข่
ไม่รู้จะกินอะไรนะคะย่าพาบอก อยากกินข้าวจีท่าไข่ว่าซั่นค่ะเฮ็ดเองเลย
อืม น่ากินก็มีบ่อยาก
กับข้าวมีอยู่นะคะ มันห่อนนะเบ็ดเนาะ
อืมอยากข้าวจี้ท่าไข่
อยากข้าวจีท่าไข่ว่าซั่น
ฮะจี้ไว้ ถ้ามันอยากรอบเด็กนี่ล่ะ
ห่อนแทพยาข้าวจีท่าไข่เนาะ เบื่อข้าวเนาะ เอาข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวที่นึ่งสุกเนาะมาใส่ไม้แล้วก็ใส่อย่างย้ายใส่ใส่เกลือเนาะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือด้วยนะคะ ไข่ซองฟองนะคะไข่ซองฟอง
ช้างฝันอีหลีเด้ ฝันว่าเขาตายไปตื้อแห่ตายแล้วพักกันแสะฝันผูดกันโอ้ยกินหมดคน
ฟันเมื่อใด
ผู้ชายเมื่อคืนนี่แหละ
อืม ไข่สดๆนะคะไข่สดๆนะคะไข่แดงใหญ่ๆ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มเหลืองแล้วอีกสักพักก็ใส่ไข่แล้ว รองเท้าก็ไม่ใส่
บ่ ยังสิอาบน้ำอยู่เลยล่ะ
ว้าวเหลืองแล้วค่ะเหลืองน่ากินแล้ว ยังบ่ใส่บ่เบียไข่
ยัง
ยังบ่พอใส่บ่
ยังบ่ทันเหลืองค่ะเอานี่ก่อน
แสดงว่าย่าชอบกินกรอบๆ ไข่ตีเรียบร้อย เอามาพี่มาตั้งพี่
ผัดเอาอันนี้บ่เอาอันนี้บ่
อืมมันก็ได้ ว่าจะเอาซ่อนบ่
ว่าเอาอันนี้ก็ได้ โตโลดยัง
โตนรวดเอออุ้ยไข่เหลืองงามเนาะ
มันทันเหลืองค่ะ โอ้ย ฮะ
เอาลูกก่อนลงไฟก่อน อันนี้คือกับข้าวเย็นนี้ของย่าพานะคะ
อืม จีกะจีท่าไทย
ย่าพาย่าของน้องโอมกับน้องน้ำมนต์นะคะ แต่เป็นยายของน้องนกยูงนะคะนกยูงน้องจีนนะคะ เอาลงฟึบ ไข่เหลืองงามขนาด ไข่ไก่
<coughs> ใครใกล้บ้าน
ไข่ไก่ไข่ไก่บ้านนะคะ ไก่จากรังเลยนะคะ ไม่ใช่ไก่พันธุ์นะคะ อันนี้ไข่ ไข่ไก่ ไก่บ้าน ไปเอามาจากรังเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ไข่สดสด เหลืองเป็นตาแซ่บนะ อื้อหือ
โอ้โอ้ย
นี่อย่างเบะ
จำแต่กี่เท่า
ย่าบอกว่าตอนนี้ยังไม่หิวนะคะ ทำไว้กินตอนก่อนนอนบ่ย่า
อืม
อันคือจะกินย่ำใดย่ำหิวพอละค่ะค่อยกิน ผู้เฒ่าเนาะ ก็คือก่อนที่ไฟมันจะดับเนาะ
อืม
ก่อนที่ทานสิมอดแล้วนะคะต้องมาเฮ็ดไว้ กำลังดีเลยทานโอ้ยเหลืองงามขนาด หอมมากเลยค่ะตอนนี้ อื้อหือป้ายายเอ้ยเป็นตาแซ่บคัก
เพิ่นจะบ่กินน้ำบ่
สุกยังยาย
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วค่ะ ไหนไหนดูใกล้ๆหน่อย
อืมอร่อย
โอ้ยไก่ชีโยดแล้ว
ชิม
เอาซิมอยู่บัดนี้ซิมอยู่
ไม่
ไปจังไหน
อร่อย
แซ่บบ่เบะ
แซ่บ
ใส่เขาซิมอยู่
<laughs> บ่
แอดชิมก่อนนะคะ
บ่ได้เอา
โอ้ยเหลืองคัก
รสดีใส่ บ่ได้รสดีใส่นะ
นี่เหลือง ก็ใส่ได้ใส่ไข่ ไข่เหลืองมากเลยค่ะ
สิใส่ไข่ มันบ่มีนัวเลยเกลือบ่
อร่อย อืม
หลาย
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องปู่ผ่องย่าพา family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ